สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ เอา วันนี้ผ่านมาทีมงานดั้มกรีนนะ หมอบครับ หมอบ หมอบ แซมวิ่งขับครับ หมอบสู้ครับ หมอบสู้ ทีมงานไอ้หำเสียกครับ โอ้ ข้างล่างนี่ลูกรังนี่ งานปากบ่อ งานปากบ่อ Kobelco SK140 LC รุ่นซูเปอร์ XM XM นะพี่น้อง ลูกชายมาขับ ปั้นแซมวิ่งครับ 14 ตัน ที่จริงน้ำหนักเขาจะเบากว่ารุ่น 11 นะครับ สำหรับ 140 LC รุ่นซูเปอร์ XM มันมีรุ่นซูเปอร์และซูเปอร์ X XM ใช้เครื่องมิตซูพี่น้อง DOC FR สี่สูบ แต่เครื่องไดเรกนะ รีดมาได้ ตัวนี้น่าจะ 98 นะ 98 อ้าว โอ้ มิ้มล้อเหล็กครับ อ้าว หนึ่งอุ้ม ดูแล้วเขาใส่กี่ตัก ทีมงานดั้มกรีน ส่งเดือนละ 30,000 นะครับคันนี้ วันละพันน้อง วันละพัน เอ๊ะ ตอนนั้นดาวน์มา ดาวน์ 700,000 ครับนะ ไฟแนนซ์ เข้าไฟแนนซ์ 1 ล้าน ส่งเดือนละ 30,000 วันละพัน 48 เดือนครับ ตอนนี้หมื่นกว่าชั่วโมงแล้ว น่าจะประมาณ 14,000 นะ 14,000 15,000 ป่ะครับ โอ้ ฝุ่น แซมวิ่งจัดเต็มครับ 0.60 ลูกบาศก์เมตร บักเก็ตของเขา ช่วงล่างก็ไบเทค 70 ครับ โรลเลอร์ 7 แคเรีย 2 เป็น LC อ้าว สิงห์ไฮเทค นี่สิงห์ไฮเทคนี่ 195 หรือ 210 นี่ เห็นว่าเครื่องใหญ่อยู่ ทรวดทรงองค์เอวยังเปรี๊ยะอยู่ครับ บูมอาร์มไม่มีปะ เอ้ย เครื่องยนต์ก็ยังนิ่งครับ นิ่งอยู่ ไม่มีปัญหา ยังไม่เคยแกะน็อต ส่วนช่วงล่างนั้นเซ็ตมาแล้วนะ ก็ดำกรีนหรือว่าไอเสียกเขาจะดูแลรถดีครับ ใส่ฟันแหลมซะด้วย วิ่งกันสองคัน งานปากบ่อ อากาศร้อนเหมือนเดิมครับที่บุรีรัมย์ เอ๊ะ ตรงนี้ถ้าปลูกทุเรียนปลูกได้เหมือนกันนั่นแหละ เพราะว่าเป็นดิน ดินออกเหลืองๆ แล้วก็ลูกรังครับ โอ้ คุณ เดี๋ยวลงไปในบ่อหน่อย ชั่วโมงบินสูงครับ แต่ก็ยังแจ๋ว ยังแจ๋ว นี่ใช้ได้อีก 10 ปีครับนะ สบายสบาย ปั๊ม K3V ครับ คาวาซากิ K3V ตัวเดินแนปเจสโก้ พอเป็นรุ่น 10 11 ก็จะเป็นเครื่องอีซูซุ โอ้ วันนี้ทีมงานดำกรีนน่าจะเป็น 100 เที่ยวมั้งครับ โอ้ ได้เงินหมื่นด้วย วันเดียวได้เงินหมื่นเลย เอ้ ปุงกีนี่จะหลวมหน่อยนะ อาเกา อาเกา ขุดไปทำโคกหนองนาครับ โอ้ ทะเบียนปทุมธานีด้วยนี่ ดูข้างๆก่อน โอ้ โซ่เป็นคลื่นแล้ว เดี๋ยวจะสั่งโซ่ให้ครับ จะสั่งโซ่ก็อยู่ประมาณ ต้องนับข้อก่อน ถ้าเป็น Mark II Mark III ก็ เส้นละประมาณ 17,000 ครับ 17,000 18,000 นะ สองเส้นประมาณ 35,000 ครับพี่น้อง ถ้าเป็น LC ก็จะยาวหน่อย ตัวนี้น่าจะ ต้องนับข้อก่อนพี่น้อง ตัว LC น่าจะ 45 นะ 45 ข้อ หรือว่า 48 ข้อ ก็จะตกประมาณ 17,000 ก็ได้อยู่ 17,000 16,000 17,000 โอ้ ดูข้างหลังนะครับ ดูข้างหน้าและดูข้างหลัง นี่ต้องอุ้มหนักอย่างนี้ เปิดบ่อใหม่เนี่ย จะขุดลึกอยู่ไหมเนี่ย ต้องดูก่อนครับ ไฟยังฟึบฟับฟึบฟับ เฟรมเป็นตัว X เสริมด้วยเหล็กสองแฉกกันล้อนำอ้าเมื่อถูกใช้งานไปนานๆ ก็ให้เขากินบ้างเรากินบ้างนะครับ ไอเสียกบอกว่า โอ้ ส่งงวดวันละพันก็สบายๆครับนะ ว่าแกดาวหนักนะ ดาว 700,000 นู่นนะ ปัจจุบัน Super XM ก็อยู่ประมาณล้านต้นๆครับ ขึ้นอยู่กับชั่วโมงการทำงาน ดูความเร็ว เจอดินอ่อนเขามักหลาย เอ้ย ใส่เต็มกล่องเลย โอ้ เดือนหนึ่งแกหาเงินได้เป็นแสนกันพี่น้อง เอา ออกตัว มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ เออ ดูเอาครับ ไม่ต้องห่วงดิน สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 เปลี่ยนมาเป็น driver ครับ driver excavator แซมวิ่ง จัดให้ สนใจ Kobelco ก็อาริยะจัดให้พี่น้อง นี่ XM แล้วก็โดดเป็นรุ่น 11 เลยนะ นี่รุ่น 8 โอ้ รุ่น 8 นี่สามรุ่นเลยครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ